สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมผู้ช่วยทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา เจอกันใน episode ที่ 7 นะครับการแบ่งปันและการอยู่ร่วมกันนะครับ ก็ง่ายๆครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ก่อนที่จะไปสู่ เนื้อหานะครับ ก็ อยากจะบอกทุกท่านว่า อันนี้เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่ผมหมายความว่าไงหมายความว่า เอาตัวนี้ก่อนนะครับตรงสีแดงเนี่ยนักลงทุนนะครับนักลงทุนคือใครนักลงทุนคือคนที่ไปลงทุนในกองทุนรวม ซื้อหุ้นเปิดพอร์ตซื้อหุ้นต่างประเทศนู่นนี่นั่นนะครับ แล้ว บางส่วนนะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับกบข.ก็คือการเปลี่ยนแผนนะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับที่ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยนะครับผมก็เลยมาแบ่งเป็นพื้นที่ว่า ข้าราชการที่ไม่เคยสนใจการลงทุนไม่เคยรู้เรื่องเลยนะก็คือคนที่หลับอยู่นะครับส่วนคนที่เปลี่ยนแผนแล้วรู้จักการลงทุนแล้วคือคนที่ตื่นนะครับ แล้วถ้าใครเนี่ยมีความรู้ แล้วอยากจะไปพื้นที่อื่นก็คือไปเป็นนักลงทุนก็คือไปเปิดพอร์ต หุ้น ไปซื้อกองทุนรวมนะครับก็คือถือการวิ่งแล้วนะครับซึ่ง เมื่อมองพวกนี้นะครับพื้นที่ที่ผมสนใจนะครับ คนที่ผมจะไปเล่นด้วยก็คือคนที่อยู่ในกบข.แล้วก็คนที่เริ่มวิ่งนิดนึงนะครับนิดนึง นะครับก็คือพยายามปลุกคนให้ตื่นแล้วก็มาวิ่งนะครับแต่ผมก็คงวิ่งส่งได้แค่วอร์มร่างกายนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ในพื้นที่ของกองทุนแล้วก็เปิดพอร์ตหุ้นเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็ เชื่อว่าตัวเองเนี่ย สามารถเติมเงินไปซื้อ DCA ไปซื้อ ได้ดีกว่าที่จะไป ดูว่าแผนไหนได้มูลค่าสูงๆนะครับไม่มีความสามารถที่จะได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มองว่า ในช่วงอายุประมาณจะ40นะครับ ความสำคัญในการทำงานในหน้าที่เพื่อให้ตัวเองเงินเดือนสูงๆเพื่อที่จะมีเงินไปซื้อ เพื่อที่จะมีเงินไปเติมพอร์ตอะไรพวกนี้มันสำคัญกว่าที่จะไป เลือกกองทุนที่มันมูลค่าเยอะๆนะครับก็ ถ้าไปดูคลิปก่อนนะครับเกี่ยวกับการวางแผนผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ในช่วงท้ายของวัยใกล้เกษียณประมาณอายุ 50 ถึง 60 เนี่ยช่วงนี้เงินต้นจะเยอะมากนะครับอันนั้นค่อยไปโฟกัสนะครับแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงช่วงนั้นนะครับโฟกัสอยู่กับงานกับหน้าที่ก่อนโดยเฉพาะน้องๆคนจบใหม่นะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการเปลี่ยนแผนมากนะครับ พยายามตั้งใจทำงานนะครับผมขอฝากไว้นะครับเอาละ เราจะเข้าสู่ การแบ่งปันและการอยู่ร่วมกันในเพจเร่งกำไรกบขนะครับจริงๆอ่ะไม่ใช่เฉพาะเพจเร่งกำไรกบขนะครับ น่าจะเป็นทุกที่ในพื้นที่โซเชียลนะครับหรือว่าจะไปโลกภายนอกก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมอยากจะบอกท่านด้วยความจริงใจว่าในเพจเร่งกำไรกบข ไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการแบบไหนก็ขอให้ท่านสร้างภาพนะครับ ถ้ามีคนจะบอกว่าอย่าสร้างภาพผมขอร้องให้ท่านสร้างภาพนะครับสร้างภาพว่าท่านเป็นข้าราชการที่มีเกียรตินะครับ ผมเองนะครับก็ไม่ใช่คนที่ดี หรือว่าเป็นคนที่ perfect หรือว่าเป็นโหถ้าท่านไปถามในเพื่อนที่รู้จักผมก็บอกนะว่าผมนะก็ไม่ได้ ค่อนข้างแย่นะครับแล้วผมก็แย่มากด้วย ปากก็ไม่ดีด้วย อะไรด้วยนะครับแต่เวลามาทำเพจนะครับผมก็ต้องสร้างภาพว่าเอ้ย เราดูดีนะนู่นนี่ดีนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีประเด็นหลายๆประเด็นที่ผมถูกโจมตี ถูกกล่าวหานู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมก็ไม่ไปตอบโต้นะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับเอาเวลาไปทำคอนเทนต์เพื่อให้ตัวผมเองดูดีเนี่ยผมมองว่า เอาเวลามาทำคอนเทนต์ให้คนมีความรู้ดีกว่านะครับไม่อยากจะไปเสียเวลานะครับเอาละ เข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้มีสไลด์เดียวแป๊บเดียวนะครับจะไม่นาน จะบอกว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยอยากให้ทุกท่านสร้างภาพนะครับแล้วก็พยายามแสดงความคิดเห็น นะครับแล้วก็ ท่านเป็นข้าราชการที่มีเกียรติทุกท่านท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวท่านและก็ทุกคนภายในเพจเนี่ยคือข้าราชการ แล้วก็มีเกียรตินะครับคนจะใกล้เกษียณหรือคนเพิ่งเข้าก็เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้ท่าน ให้เกียรติกันและกันนะครับ อันแรกนะครับพยายามแสดงความคิดเห็นนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่ท่านพยายามถ้าท่านอ่านผ่านๆนะครับอ่านเข้าตาสมองแปลความหมายจัดเก็บข้อมูลก็จบนะครับท่านก็ได้แค่อ่าน แต่ถ้าเกิดท่านบอกตัวเองว่าท่านพยายามจะแสดงความคิดเห็นนะครับ มันจะทำให้ท่าน ทำอะไรมากกว่าอ่าน มันจะทำให้ท่านเกิดกระบวนการคิดนะครับเกิดกระบวนการวิเคราะห์นะครับเกิดอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมบอกว่าแม้แต่ท่าน พิมพ์อะไรก็แล้วแต่จะสั้นจะยาวเนี่ยมันทำให้สมองของท่านเนี่ยเกิดการ กระบวนการวิเคราะห์บางอย่างนะครับซึ่งตรงนี้แหละที่มันจะสำคัญแล้วเป็นการพัฒนาตัวท่านเองนะครับ ต่อไปนะครับ2เอื้อเฟื้อข้อมูลบอกอายุโชว์พอร์ตนะ เอื้อเฟื้อข้อมูลเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่า ยิ่งคนติดตามเพจมากๆแล้วเข้ามาถามคำถามเดิมซ้ำๆซ้ำๆถ้าผมเป็นแอดมินเพจแล้วผมต้องไปคอยตอบว่าอ๋อเปลี่ยนแผนปีละ2ครั้ง ไม่ใช่ปีละ12ครั้งเปลี่ยนก่อนบ่าย3มันคงไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันเอื้อเฟื้อข้อมูลเวลาเห็นเพื่อนราชการเข้ามา ตอบนะครับก็ขอให้ท่านขยันหน่อยขยันตอบด้วยนะครับ บอกอายุนะครับ เวลาท่านไปแนะนำใครว่า มีคนมาถามว่าแผนไหนดีท่านบอกว่าอ้าว ตราสารทุนไทยครับ บอกอายุท่านด้วยนะครับถ้าท่านอายุน้อยมันไม่มีปัญหาเลยท่านจะใช้แผนอะไรนะครับแต่ท่านอายุเยอะ แล้วท่านไปใช้แผนเสี่ยงสูงเนี่ยท่านควรจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ หรือ คนที่เขาไปอ่าน อย่างเช่น ผมสมมติว่าผมอายุเยอะนะครับคนนี้ใช้ตราสารทุนไทยนะเพราะเขาอายุเยอะอายุน้อย เราก็ไม่เกี่ยวกับเราดูคนนี้สิคนนี้เขาอายุเท่าเราเลยใช้แผนแบบนี้นะเขาคิดแบบนี้นะเหมือนกันนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าเราควรจะบอกอายุไปด้วย แล้วก็โชว์พอร์ตนะครับโชว์พอร์ตหมายความว่าไง โชว์พอร์ตหมายความว่าการที่ท่านแคปหน้าจอแคปเงินแคปอะไรมาโชว์นะครับ ผมอยากให้ท่านคิดอย่างนี้นะครับว่า เคยมีคนบอกว่าเฮ้ยการโชว์เหมือนพวกอวดร่ำอวดรวยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าการที่ท่านโชว์พอร์ตแล้ว มันทำให้ท่านดูเหมือนว่าท่านอวดร่ำอวดรวยแต่การที่ท่านไม่โชว์ มันจะทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนไม่ชอบโชว์ ดังนั้นเนี่ยการที่ท่านคิดว่าตัวเองไม่ชอบโชว์ ไม่ใช่สิการที่ท่านอยากจะโชว์ แต่ท่านไม่ยอมโชว์เพราะกลัวจะดูไม่ดี มันก็คือการที่ท่านอยากดูดีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือไม่ว่าท่านจะโชว์หรือไม่โชว์ ในเพจเนี่ยไม่มีใครก็สนใจหรอกครับ ว่าท่านจะดูดีดูไม่ดีนะครับเพราะทุกคนที่อยู่ในเพจนี้ทุกคนที่ติดตามทุกคนที่แบ่งปันเป็นคนที่ดูดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเกียรติดังนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องไปพะวงว่าโชว์พอร์ตแล้วมันจะดูดีหรือดูไม่ดีนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับโต้เถียงแบบมีเหตุผลนะครับ ผมอยากให้ท่านมองงี้มองว่า เวลามีใครมาแสดงความคิดเห็นนะครับ แต่ก็เห็นปุ๊บท่านก็แสดงความคิดเห็นของท่านไป แล้วถ้าเกิดความคิดเห็นของท่านเนี่ยเขามองอีกแบบหนึ่งเขาก็แสดงมาท่านก็แสดงไปแต่ว่าไม่ใช่แบบ ไปพยายามไป เขาเรียกนะครับโต้เถียงแบบไม่มีเหตุผลนะยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมาที่ผมเคยเจอแล้วกันนะครับ เวลาพูดถึงเรื่อง ราคากราฟราคาหุ้นนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็จะมีการให้เหตุผล แล้วพอถึงช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อมันไปต่อไม่ได้หรือว่าผมไปไล่เขาจนมุมก็ไม่รู้นะครับ สิ่งที่ตอบกลับมาแทนที่จะให้เหตุผลในรูปแบบ การใช้เหตุผลนะครับกลับไปใช้เหตุผลว่าผมเล่นหุ้นมา ตั้งแต่ไม่มี Facebook นะครับผมเล่นหุ้นมาตั้งแต่พอร์ตหลักล้านผมเล่นหุ้นมาจนผมมีกำไร ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเหตุผลที่เราคุยกันนะครับไปยกเหตุผลนะครับ ซึ่ง ผมเคยไปเรียน ผมไม่รู้ว่ากระทรวงทบวงอื่นเป็นยังไงนะครับแต่กระทรวงกลาโหมเนี่ย ในสายงานที่ผมสังกัดอยู่นะครับกระทรวงกลาโหมเนี่ยเราจะมีโรงเรียนเสนาธิการนะครับ ซึ่งเสนาธิการเนี่ยก็จะมีโรงเหล่าทัพก็จะมีทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับ วิชาที่พวกเราเรียนก็คือหนึ่งในนั้นก็คือหลักการให้เหตุผลนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะสอนนะครับที่โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือที่ผมจบเมื่อปี 62 นะครับ การให้เหตุผลสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าให้เหตุผลด้วยการแย้งผู้พูดนะครับแย้งผู้พูดหมายความว่าไง ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่ามีเด็กนักเรียนโดดรั้วนะครับ แล้วระหว่างโดดรั้วเนี่ยก็ไปเจอคนขายก๋วยเตี๋ยวคนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่า โดดรั้วทำไมมันไม่ดีนะครับ ถ้าเด็กนักเรียนจะโต้เถียงด้วยเหตุผลก็บอกว่าอ๋อผมป่วยผมลืมของผมมีธุระที่สำคัญแม่ผมป่วยน้องผมนู่นโต้เถียงด้วยเหตุผลว่าผมมีเหตุผลที่สำคัญผมต้องนี่นะครับ การที่โต้เถียงแบบแย้งผู้พูดหมายความว่าไงก็คือเด็กนักเรียนคนนั้นน่ะแทนที่จะให้เหตุผลกลับบอกว่า ทำไมต้องมาสั่งสอนถ้าคุณเก่งอ่ะคุณไม่มาขายก๋วยเตี๋ยวหรอก แบบเนี้ยครับเป็นการที่ไปแย้งผู้พูดไปด้อยค่าผู้พูดนะครับ ไปมองว่าเอ้ย คุณเด็กกว่าคุณเงินน้อยกว่าคุณนู่นคุณนี่เนี่ยอันเนี้ยที่ผมมองว่ามันไม่สมเหตุไม่สมผล และมันเป็นการบ่งบอกว่า เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล หรือจะพูดยังไงครับ ผมเอง ก็ไม่เข้าใจว่าจะใช้คำอธิบายอะไรแทนได้นะครับเอาเป็นว่าไม่มีเหตุผลแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือขอให้ทุกท่านโต้เถียงแบบมีเหตุผลนะครับแล้วท้ายที่สุดก็ ไม่พยายามเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นนะครับก็ มันก็อาจจะรวมๆกันอยู่ที่ผ่านมาครับว่าในเมื่อเราแสดงความคิดเห็นแล้ว เขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเขาจะขอบคุณไม่ขอบคุณก็ขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปนะครับเพราะเดี๋ยวมันก็จะมีโพสต์ของผมมาเรื่อยๆท่านอย่าไปเสียเวลาเยอะนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านร่วมแบ่งปันแล้วก็แชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็เอื้อเฟื้อกันนะครับแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่กระทบกระทั่งกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็คงจะไม่เห็น ใครนะครับหรือว่าเห็น แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยเห็นนะในเพจ เมื่อก่อนเห็นอยู่นะครับมาทะเลาะกับผมนี่แหละแต่ว่าหลังๆมาก็ไม่เห็นแล้วนะครับ ก็เอาละครับก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแฮปปี้ไปด้วยกันแม้ว่าตลาดหุ้นจะขึ้นมาเยอะแล้วนะครับผมขอบคุณครับ